โอ้โหมาเรียบร้อย <laughs> วันนี้กระเด้งกระดอนมาเลย สวัสดีครับยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับเข้าสู่รายการ
สวัสดีค่ะ สรวลเสสวัสดีค่ะ
ใช่แล้วนะกับผมโอเอธนพลนันเพชรนั่นเองครับ
และโบพนินาพงจินดาด้วยค่ะ
อ่ะวันนี้เราก็ยังอยู่ที่เดิม
ชัยเวชพาร์คนั่นเอง
อ่านะครับที่ลำลูกกาคลองหกหรือว่าที่เป็นที่รังสิตคลองหกก็ได้เหมือนกันนะครับ
ค่ะ
อันนี้คืออีกหนึ่ง
กิจกรรม
กิจกรรมที่หลายๆคนที่จะเล่น wakeboard เนี่ยจะต้องมาซ้อมก่อน
ต้องมาซ้อมตรงนี้เลย
เพราะว่าตรงนี้มันจะได้บรรยากาศของคลื่นน้ำจริงๆนี่พร้อมกับไอ้เจ้าตัวที่เขาจับตัวนี้ด้วย
ใช่
ต้องซ้อมไปด้วยกันกระโดดคนเดียวก็ไม่ได้ <laughs> ต้องโดดด้วยกันอะไรอย่างเงี้ย
เดี๋ยวหัวทิ่มลงไปข้างล่างคือพี่โอเอกระโดดปุ๊บแล้วน้ำหนักพี่โอเอเยอะกว่าโบไงบอกว่าจะตัวลอยเยอะมาก
เออคือทุกคนจะต้องแบบมามาซ้อมตรงนี้ก่อนเพื่อให้ชินกับคลื่นน้ำแล้วก็การบังคับอย่างตอนเนี้ย
ค่ะ อือหือ
อ่าว่าจะเล่นอย่างไรอะไรประมาณนี้นะครับ
ค่อนข้างที่ขนาดอยู่บนนี้จะยากแล้วนะ ว่ายากแต่ว่าลงไปในน้ำเนี่ยจะยากมากแต่ไม่ต้องห่วง
เอออยู่ในน้ำน่าจะยากกว่าอีก แต่ เชื่อเหอะ ผมจะต้องลุยให้ได้สักวันหนึ่งเอออะไรอย่างเงี้ย
<laughs> แต่ไม่ต้องกลัวพี่โอเอค่ะ เดี๋ยวเขามีคนสอนให้อ่า
เออนะครับอ่ะส่วนวันนี้ก็เหมือนเดิมนะสำหรับใครที่อยากจะชมมิวสิกวิดีโอเพลงเพราะๆดูคลิปมันๆวันนี้ก็คัดมาเรียบร้อยเออนะฮะแล้วก็ยังรวมไปถึงข่าวคราวของศิลปินลูกทุ่งที่คุณชื่นชอบก็จะมีมาให้ชมกันด้วย
ค่ะ ถูกต้องแล้วค่ะ นอกจากข่าวคราวแล้วก็คลิปแล้วนะคะ เราก็ยังมีเพลงเพราะๆมาเสิร์ฟให้คุณผู้ชมถึงบ้านเลย
อ่ะวันนี้เดี๋ยวก่อนที่จะไปชมคลิปกันเราไปพักก่อนไหมดีป่ะอย่า
Yeah yeah
<laughs> พักกันก่อนพักกันก่อนช่วงหน้ามาดูคลิปกันครับ